สวัสดีครับผมนายภานุวัฒน์ ทองเนื้อเก้าศึกษา68200322ครับวันนี้มาทำคลิป มินิโปรเจกต์คลิปที่08นะครับเอ้ย008นะครับเอ้ย09 09เนี่ยเป็นตัวเบาะนะครับแล้วไปที่ SolidWorks นะครับ แล้วก็สร้างแผ่นสี่เหลี่ยมมานะครับ เลือก เอาแล้ว ก็ เราเปิดSolidWorks ใหม่นะครับ ขอไปที่ SolidWorks เลยนะครับ กดผ่านครับ ไปที่ Front Plane ครับ ครับมันจะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มีขนาดที่ เป็นขนาด30นะครับ ก็จะมีเป็น 40ครับ ฉะนั้นก็ตัวนี้ใช่ครับ เลยครับ จะให้ขนาดที่ประมาณ 2 จุด มา 25นะครับ ครับเป็น 27ไหม ตรงนี้ใส่เป็น300นะครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็น400ครับ ก็มีหน่วยเป็นมิลนะครับแล้วก็ติดถูกไปเลยครับ แล้วก็ X ครับ มีฟีเจอร์นะครับจะเพิ่มได้ที่35นะครับก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ